สวัสดีค่ะ พบกับช่องโมเดลเกษตรนะคะ วันนี้น้องเกลพามาดูแปลงเกษตรผสมผสานอีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่ หนองกระทิงนะคะ หมู่บ้านหนองกระทิงค่ะ ก็เป็น ผสมผสานรอบบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ ไปพูดคุยกับเจ้าของแปลงกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไรกันคะ
กำลัง
คัดถั่ว
คัดถั่วไปส่งครับ
อ๋อ คัดถั่วไปส่ง อยู่นี่ทำอะไรคะ ปลูกผักกันเหรอคะ
ปลูก ผัก ปลูกผักทุกอย่าง
อ๋อค่ะ
เลี้ยง
ปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงกบ
กบเลี้ยงปลา
อืม อันนี้ก็เตรียมเอาไปส่ง
ครับเอา
ส่งโลเท่าไหร่คะถั่วฝักยาว
โลละ20 กว่าบาทครับ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นรายได้รายวันเนาะ
ครับ
อืมค่ะ ทำอะไรคะ ปลูกอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง
ปลูกทุกอย่างมีบวบหอม
เพราะว่า ค่ะ
มีถั่วฝักยาว มีบวบหอม มีทุกอย่างเลยค่ะ เลี้ยงกบ เลี้ยงวัว
โอ้ หลายอย่างเลยเนาะ
ทำทุกอย่าง
ค่ะ ผสมผสานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่า หนูขี่รถผ่านอะเราเห็นมาหลายรอบเนาะยังไม่เคยเข้ามาดูเลยนะคะ
นี่เขาทำรอบแล้ว
<laughs> วันนี้ก็เลยถือโอกาสขออนุญาตเขามาเยี่ยมชมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไปค่ะชมข้างในหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
เนี่ยนะคะ ก็จะมี ผักขา ขิงข่าตะไคร้
มีทุกอย่างปูกินหมาก
ลำไย ลำไยก็มี ภูเขียวหมาก
แม้กระทั่งเรือนแคคตัสก็มีค่ะ
อ๋อ มีเลี้ยงแคคตัสพร้อม
ของลูกสาวจ้ะ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
ต้นกระดาษค่ะ
บอนกระดาษ
บอนกระดาษ
ไปดูบ่อกบ ไม่ <laughs> บ่อกบมินิบ่เนี่ย
อันนู้นก็มี
อันนี้เลี้ยงจักตัวค่ะ กบ
อันนี้ประมาณ200กว่าตัวค่ะ
ป๊าด200กว่าตัว
ค่ะ
เอามันอยู่น้ำกันแบบเบียดกันยังไงก็ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ตายค่ะ <laughs> แข็งแรงดี
อืม
ทำทุกอย่าง
ให้อาหารอะไรคะ
อาหารตอนนี้เริ่มให้อาหารใหญ่แล้วค่ะ เม็ดใหญ่
อืม
ที่จริงมันเม็ดกลางเม็ดกลางหมด <laughs> เอาเม็ดใหญ่ให้
อายุจักเดือนแล้วคะเนี่ยกบ
อันนี้ประมาณได้บ่ทันถึงเดือนจ้ะ
อืมบ่ถึงเดือนตัวใหญ่เนาะ
จ้ะตัวนู้นมันเดือน
แล้วเวลาเอาไปขายเนี่ยไปส่งไหน
ค่ะเขามารับจ้ะ
อ๋อค่ะ ประมาณอายุประมาณกี่เดือนคะเอาขายได้
ไอ้บางทีก็เดือนกว่าจ้ะบางที่ก็2 เดือน
บ่อายุ 2 เดือนก็ขายได้แล้ว
จ้ะ จ้ะ
โอ้
ชุดก่อน 2 เดือนขายไปจ้ะ
ตัว อ๋อค่ะ
ขายไปหลายชุดแล้วจ้ะ
โลเท่าไหร่คะเวลาขาย
ชุดก่อนขายโลไปโล60ถึง70ค่ะ
อ๋อ
แต่อันนู้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่
เอาเพาะพันธุ์เองบ่คะ
ว่าสิเพาะพันธุ์เองประมาณ
โอ้เก่งแท้เนาะ <laughs> เดี๋ยวอันไอตรงนี้ รอบบ้านนี่คือใส่ผักขาใส่ผสมผสานเลย
จ้ะ นู่นยาวถึงนู่นมีเบิดบวบหอมมาดูเลี้ยงแคกตัสกับนี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็หลังบ้านนี่กล้วยไม้ก็อยู่นู่น ไปดู
ปาดมีโอ้ยบ้านคนรวยตัวเนี่ย <laughs>
โอ้ยบ่รวยดอก แทบบ่มีอันนี้สิฮอดสิส่งลูกเรียนช่วงนั้นนะคะ
อืม
พอดีเขาสอบชิงทุนได้เขา
บ่
ชิงทุนหมอใหญ่ได้
ค่ะ
ไปพิษณุโลกนะคะ
เนี่ย
ก็
แคคตัสเต็มเลย
จ้ะ ก็ย้อนปลูกผักนี่ล่ะ
แล้วก็มีไม้ด่างไม้มงคลเนาะไม้กระแสนิยมตอนนี้เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เต็มเลย
ของลูกสาว แกชอบจ้ะ
อ๋อ ลูกสาวเรียนมหาลัยเหรอคะ
ไอ้จบแล้วค่ะจบ 3 ปีเป็นพยาบาลอยู่แปดริ้วจ้ะ
จบแล้ว บ่
จ้ะก็ย้อนปลูกผักนี่แหละ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะ
ป้าบ่มีหยังแต่ก่อนรับจ้างรายวัน
อ๋อค่ะ
ไปกับลุงก็เลยว่าอยู่บ้านซื่อๆก็เลี้ยงผู้เฒ่าก็เลยคิดหาหนทางปลูกผักปลูกหยังเสริมไปก็พอได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่งลูกเรียนจบก็ย้อนปลูกผักปลูกนี่
อ๋อปลูกผักขาย
ปลูกผักขายมื้อ500 400ก็โอนไปให้ลูก
อ๋อค่ะ
แกก็ไอ้กู้ทุนเรียนนำ
กู้ทุนเรียนนำ
จ้ะ
อืม
สิเป็นพยาบาลแปด
เอา เอาจนจบเลยเนาะอุ๊ยขนลุก
จ้ะ
<laughs> เก่ง
ลูกชายก็เป็นเอาช่างเชื่อมจบม.6 สละให้น้องเรียน
อ๋อค่ะ
เรียนดีทั้งสองค่ะ
อ๋อเก่งเก่ง
ลูกคนจนบ่มีจน บ่มีหยังจนได้ซื้อข้าวกินซื้อนี่
อืมค่ะ
เห็นนะบ่อปลาเดี๋ยวจะไปถ่ายบ่อปลา กบใหญ่อยู่ทั้งพี่
ค่ะ
อันนี้บ่อปูจับออกไปแล้วนี่ลอง มาเลี้ยงบ่อปู
โอ้เลี้ยงปู ปูก็ขายไปแล้ว
ค่อยดู มันมาบ่เยอะ ข้าวน้ำหอม
อืม อันนี้เลี้ยงปลาอะไรคะ
ปลาทุกชนิดเลยปลาหน้าปลานิ่นปลา
ปลานาก็เอามาปล่อย <laughs> โอ้
ปล่อยจ้ะ ผสมผสาน ปลาโคดปลา หมอปลาช่อน
อืมค่ะ
อันนี้ปลานิ่น มีทุกชนิดจ้ะ
มะพร้าว
จ้ะข้าวน้ำหอมอันนี้ตะกอนสองตัว
อืม โอ้ หลากหลายเนาะ
จ้ะ กับบางที่มันก็ทุนค่ากับข้าวไปนำ
น้ำ ค่ะ
ที่เอาขึ้นมาก็เหลือขายก็แบ่งปันชาวบ้าน
โอ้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 ขอโทษขอโทษเหยียบเหยียบเหยียบ
ต้องโอค่ะ ตอนนั้นงามมากเลยนี่
อ๋อ
อันนั้นบ่อกบอันนั้นเลี้ยงไว้เฮ็ดพันธุ์
อ๋อค่ะ ค่ะพาไปดูหน่อยค่ะ
จ้ะ ตัวใหญ่มากเลย
อืม โอ้พ่อแม่พันธุ์
จ้ะ จะเอากะว่าสิไว้แม่พันธุ์ประมาณ20กว่ามันอยู่ใต้นี่เอามันออกบ่
อืม
มันอยู่ใต้นี่
เปิดลองเปิดให้ดูดู
นั่นจ้ะ มันมีตัวหนึ่งกบนาเล่นได้เพราะว่าลองเอากบนามาอันนี้เบิ่ง
อันนี้คือกบเลี้ยงแต่เราเอามาขยายทำพ่อแม่พันธุ์เหรอ
จ้ะ มันมีกบนาปนด้วย
อ๋อ อืมตัวใหญ่คัก
เพราะว่า
มันอุทัยเทวีตัวนี้นะ
<laughs> อันนั้นมันคางคก
<laughs> เออคางคก
เอออันนี้มันตัวใหญ่
อืม
เออ เลี้ยงไว้กะว่าเอาไว้ทำพันธุ์เองจ้ะ ตัวนี้
ค่ะ แล้วก็มีเลี้ยงวัวโอ้ยอันนี้
จ้ะ วัวสองตัวแต่ก่อนสี่ตัวขายไปแล้วช่วง
อ๋อค่ะ
มันโรคระบาดก็เลย จงไว้สองตัว
มะพร้าวน้ำหอม
ว่าสิไปเอา <laughs> ว่าสิไปซื้อควายอีกก่อนให้มันซาซาก่อน
ที่เอาควายอีก <laughs> เลี้ยงแต่ควายทั้งวัว
จ้ะ
แล้วทำกันกี่คนคะช่วย
สองคนกับตากับยาย
อ๋อช่วยกันก็ลุงอะนะ
จ้ะ นี่ก็ไอ้ นี่หลานหน่อยผู้หนึ่ง
อ๋อจ้ะ
นี่ล้างถ้วยล้าง
จ้ะ โอ้หลากหลายพื้นที่เท่าไรคะเนี่ยรอบบ้าน
รอบบ้านประมาณไร่กับ ไร่3 งาน
อ๋อ
กว่า
จ้ะ